สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มา ขึ้นมาบนเขามาเที่ยวบ้านเพื่อน บ้านอยู่ใกล้กันนั่นแหละอยู่แพทอยู่ข้างล่างตรงนู้นน่ะแพทอยู่ข้างล่างตรงหลังคาลิฟต์แหละเขาอยู่ข้างบนนี้ จะมาขึ้นมาตัดขา โอ้ยขับรถวนไปวนมาวันนี้ปวดหัวมากเลย มึนเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูก่อน นี่ นู่นนะหลังคาบ้านแพทอยู่ตรงนู้นนะแดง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 นู่นน่ะนั่นแหละลงลงไปก็เจอบ้านแพทแล้วขึ้นมาก็เจอบ้านเพื่อน ดู เข้าไป ดูวิวก่อนดูวิวสวยนะกลางคืนนี่ยิ่งสวยนะไฟแรงดี มา มาตัด เนี่ย โอ้ยมึนมากเลยขับรถรถออกขับรถกว่าจะถึงชั่วโมงนึงรถติดอีก ไหน โอ้
มันแตกออกข้างในมา
ขุดไงวะนี่ จะมาตัดต้นข่า เดี๋ยวก่อน โอ้แน่นมากเลยนะนี่
มาได้ไหมล่ะ
ฮะได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาแล้วค่ะ โอ้กว่าจะตัดได้ ดูแพทตัดมันเละเทะหมดเลยอะ ไม่รู้จะปลูกขึ้นหรือเปล่า ขึ้นไปเอาบ้านน้อง คือเพื่อนรุ่นน้อง ไป แอล เอ มาเพิ่งจะกลับมาไปอยู่ แอล เอ มาหลายเดือนเพิ่งจะกลับมามาถึงก็เลยโทรให้พี่แพทมาตัดขาที่บ้านไปค่ะว่า นี่แพทก็ไปตัดนะเขาบอกตัดไปเยอะๆเลยเขาว่าเผื่อเขาจะไม่ได้ปลูกแล้วเขาบอก อืม สีแพทก็เอามาแช่น้ำไว้อย่างนี้แหละ ดมดูมันเป็นไง เอาไปแกงกินด้วย มันจะหอมไหมดมก่อน ทำไมข่าที่นี่มัน กลิ่นมันไม่ค่อย กลิ่นไม่ค่อยแรงอ่ะ ทำไมไม่มีกลิ่นข่าเลยอ่ะ ไม่เข้าใจ เออแปลก ดู แพทก็ดมนะแต่ไม่รู้ว่าแพทจะเอาไปปลูกว่ามันจะ มันมันไม่มีกลิ่นอ่ะมันทำไมกลิ่นมันไม่แรง กลิ่นมันไม่แรงเหมือน ที่เราซื้อในตลาดนะไม่เข้าใจ หรือมันยังอ่อนอยู่ แพทก็งงเลยไม่ค่อยรู้เดี๋ยวตอนเย็นค่อยปลูก ตัดมาได้แล้ว ว่าจะแบ่งไปให้เพื่อนคนลาวซะหน่อย แบ่งไปให้เพื่อนคนลาวสักนิดนึงสักสองสามกอ ดูกระถินแพทสิ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนอาทิตย์หน้าจะทำ ขนมจีนน้ำยาน้ำยาปลากระป๋องเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเก็บ กระถิน กระถินแล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ก็ได้กินเลยเดี๋ยวใบมิ้นท์เนี่ยไม่ต้องได้ซื้อเลยอะปลูกไว้หน่อยหนึ่งก็ได้กินเนี่ย อันนี้มันแมลงมันเนี่ยใบ ซื้อมาแล้วก็ตัดแล้วก็เหลือแต่ตอตัด แล้วก็เอาเอาเอาตอมันมาชำเลย เอามาจิ้มจิ้มไว้ นี่มะเขือเทศแพทโตใหญ่นะ มะเขือเทศ อันนี้มันเล็กไปอะนี่ ทำไงมันเล็กไป เดี๋ยวเอาไม้มาเสียบดีกว่าแพทป่ะ นี่มะเขือเทศ มีลูก เก็บไม่ได้ไม่รู้เก็บไงเอาบันไดปีนขึ้นไปเก็บไหม เนี่ย โอ้ยมาไอ้นี่กินหมดแล้วอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ กระรอกกินหมดแล้วนู่น แพทจะลอง คุยดูหัวข่าแพทมันเป็นยังไงหัวข่า ทำไม จะดูเฉยๆว่าหัวมันเป็น ก็ลึกเหมือนกันนะนี่ อืม อืม เออลงลึกใช้ได้เลย อยากดูหัวมัน กลิ่นมันไม่ค่อยแรงเหมือนบ้านเราเนาะ กลิ่นข่าบ้านเราจะแรงกว่าปลูกที่นี่มันไม่มีกลิ่น แปลกไม่เข้าใจงงกลิ่นไม่แรง <laughs> นี่มันกลายพันธุ์ ลูกนี้ก็หวานดีหรอก แพทจะเก็บดีไหมนี่เอากรรไกรมาตัดนะ ลงมาเรียบร้อยได้ประมาณนี้หมดต้นแล้วแหละข้างสูงมันก็กระรอกกินหมดแล้ว ไม่รู้เก็บมาใครจะกินเนี่ย จะลองกินดูว่ามันจะหวานไหม ปีที่แล้วมัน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 ไม่หวานเลยอะมันฟาดฝาดเปรี้ยวๆ ได้เยอะอยู่นะ